ทางด้านของเจ๊อ้วนเองก็บอกว่ายินดีที่จะชดใช้ผลกรรมที่ก่อไว้ไม่ต้องประกันตัวแต่อย่างใดแล้วก็ขอโทษครอบครัวของเสี่ยหมาดด้วยนะครับตอนนี้ตำรวจเนี่ยตามหาตัวอีก4ผู้ต้องหาด้วยกันที่ยังคงหลบหนีอยู่นะครับผู้ต้องหารวมแล้วเนี่ย5คนนะครับหนึ่งในนั้นก็คือเจ๊อ้วนนี่แหละครับก็คือนาง
ค่ะ
วันเพ็ญนะครับอายุ 65 ปีครับภรรยาหลวงของเสี่ยหมาดนะครับถูกตำรวจเนี่ยตามจับกุมตัวได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้ล่าสุดนะครับตั้งแต่ช่วง 8 โมงเช้าของวันนี้เจ๊อ้วนเนี่ยยังถูกคุมขังในห้องควบคุมของโรงพักนาสักตำรวจคัดค้านการปล่อยตัวนะครับเนื่องจากเป็นคดีที่มีโทษสูงครับสอบถาม10 เวรที่ดูแลผู้ต้องขังให้ข้อมูลแบบนี้เมื่อคืนที่ผ่านมาเจ๊อ้วนถูกนำตัวเข้าห้องขังแล้ว แล้วก็มีการกินยานอนหลับยารักษาโรคซึมเศร้าหลายเม็ดครับให้ตัวเองเนี่ยได้นอนหลับแล้วก็ตื่นในช่วงเช้าตอนตี 5เจ๊อ้วนลุกขึ้นมานั่งเฉยๆด้วยท่าทีที่เหม่อลอยนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจเนี่ยผลัดเวรดูเจ๊อ้วนตลอด 24 ชั่วโมงเขากลัวเลย
อืม
กลัวเจ๊อ้วนจะคิดสั้นฆ่าตัวตายนะครับตอน 8:15 น.ครับมีคนงานในสวนทุเรียนเนี่ยของเจ๊อ้วนเดินทางมาเยี่ยมเป็นคนแรกเดินทางมาพร้อมกับกล่องข้าวมันไก่1กล่องแล้วก็น้ำเต้าหู้ด้วย
อ๋อ ค่ะ
น้ำเปล่า2ขวดครับชื่อว่านายหมูครับหลังจากเยี่ยมเจ๊อ้วนเสร็จเนี่ยนายหมูบอกแบบนี้เนี่ยฮะเจ๊อ้วนฝากให้ตนเองไปบอกกับญาติของเสี่ยหมาดในงานศพบอกว่าจะจัดงานศพให้เสี่ยให้ดีที่สุดเพราะแกคงไม่มีโอกาสได้ไปงานศพอีกแล้วนะครับเจ๊อ้วนบอกเลยว่าจะไม่ขอยื่นประกันตัวในชั้นศาลไม่ยื่นอุทธรณ์เพื่อขอลดโทษนะครับไม่ยื่นฎีกาในชั้นศาลทั้งหมดคือเหมือนกับตอนนี้ปลงแล้วนะ
อืม
ปลงแล้วยอมรับสภาพยอมรับผลกรรมตนเองถึงออกมาอยู่ข้างนอกก็คงเหงาครับขออยู่ในคุกดีกว่าอย่างน้อยก็มีเพื่อนได้ทำกิจกรรมข้างในขอให้ญาติทุกคนรู้ว่าไม่ต้องมาประกันตัวแกแกอยู่ได้นอกจากนี้เจ๊อ้วนนะครับยังฝากให้ตนเองดูแลไอ้ปุยเมฆนะปุยเมฆเนี่ยเป็นหมาในสวนทุเรียนของตนเองนะครับที่ผ่านมาเจ๊อ้วนรักแล้วก็ดูแลปุยเมฆมาตลอดเพราะว่าเจ๊จะอยู่กับมันตลอดเวลาที่อยู่ที่บ้านตอนเสี่ยไม่อยู่บ้านก็จะมีเนี่ยเจ้าปุยเมฆนี่แหละเป็นเพื่อนแก้เหงาครับ
บอกว่าแกหลับได้ดีขึ้นไม่เครียดไม่วิตกกังวลอะไรเหมือนเมื่อก่อน
เห็นแกบอกว่าแกขออโหสิกรรมหมายถึงในที่นี้หมายถึงเสี่ยหมาดเหรอครับหรือว่ายังไงครับ
อือฮึ
แกบอกยังไงบ้างครับ
แกฝากว่าเดี๋ยวถ้าพี่ขึ้นไปงานฝากไปขออโหสิกรรมนายหัวให้แทนแกด้วย เพราะแกคงไม่มีโอกาสได้ขึ้นไป
แล้ว
แกออกมาอยู่ข้างนอกแกก็เคยเหงาขออยู่ข้างในมีเพื่อนมีอะไร ไปทำกิจกรรมได้ทำอะไรกับเพื่อนข้างในดีกว่า
ถ้าสมมติถ้าเกิดว่าย่าจะไปยื่นประกันอะไรอย่างแกบอกไม่ต้อง
ไม่ครับไม่ประกันแกบอกนะ แกบอกไม่ประกัน
อืมทั้งที่แกก็มีตังค์
พี่เสนอให้แกอุทธรณ์เพื่อลดโทษแกก็ไม่อุทธรณ์
ใช่ อ้าวนี่แหละครับในมุมของคดีเองเจ๊อ้วนก็ต้องรับผลทางคดีนะครับแต่ว่าในมุมของการที่เป็นเจ้านายเนี่ยโอ้ลูกน้องเยอะนะแล้วลูกน้องส่วนใหญ่ก็รักเจ๊อ้วนแกด้วยนะครับกลุ่มคนงานในสวนเองวันนี้เดินทางกันมา 5-6 คนไปเยี่ยมเจ๊อ้วนด้านหน้าห้องนะครับเป็นคนงานกลุ่มที่2ที่เดินทางมาหาสอบถามกลุ่มคนงานบอกว่าพวกตนเองเนี่ยติดตามข่าวมาโดยตลอดวันนี้รู้ข่าวเจ๊อ้วนถูกคุมตัวไปที่โรงพักก็พวกตนเนี่ยเคยเป็นคนงานรับจ้างผ่าหมากในสวนของเจ๊มาก่อนก็เลยรวมตัวกันครับมาให้กำลังใจเจ๊อ้วนตลอดการทำงานเนี่ยเจ๊เป็นคนดีมีเมตตากับลูกน้องส่วนเรื่องที่เจ๊ต้องคดีจ้างวานฆ่าสามีตนเองพวกตัวเองก็มองว่าเจ๊เนี่ยทำไม่ถูกต้องแต่ก็เข้าใจหัวอกผู้หญิงด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ความคืบหน้าทางคดีล่าสุดนะครับทีมข่าวใหญ่สอบถามพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีให้ข้อมูลแบบนี้ครับเจ้าหน้าที่ตอนนี้คุมตัวเจ๊อ้วนเดินทางไปฝากขังต่อศาลจังหวัดหลังสวนนะครับช่วงบ่ายวันนี้เจ๊อ้วนจะทำเรื่องยื่นประกันตัวต่อศาลหรือไม่เนี่ยเจ๊อ้วนยังไม่มีการร้องขอเพราะเจ๊อ้วนบอกแล้วจะขอรับกรรมที่ทำไว้นะครับผู้ต้องหา4คนที่ถูกออกหมายจับนะครับทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ข้อมูลชัดเลยนะครับตอนนี้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 รวมถึงตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชอยู่ระหว่างติดตามตัวนี่แหละครับ4คนนี้นะครับคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ เป็นคดีที่ทีมข่าวช่อง 8 ของเราเกาะติดมาอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมหลักฐานต่างๆคงมัดตัวแล้วล่ะเจ้าหน้าที่ถึงออกหมายจับนะคะ